มอเตอร์เรือไฟฟ้าแบบติดตั้งภายใน เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านติดตั้งเกียร์ภายในมีอัตราทดที่ i2.3 ประสิทธิภาพสูง ได้แรงบิดสูงขึ้นเป็น 2 เท่ากว่าในช่วงรอบต่ำ ถึงรอบสูง 10rpm ถึง 2000rpm เมื่อใช้กับ controller แบบไซเวฟมีกำลังขับต่อเนื่อง 3 กิโลวัตต์ที่ 72-84 โวลต์ DC กำลังขับสูงสุดได้ 6 กิโลวัตต์ที่มอเตอร์และชุด control สามารถใส่ อุปกรณ์เสริมชุดระบายความร้อนด้วยน้ำเป็นออปชั่นเสริมได้ ทั้งมอเตอร์และ control สำหรับงานหนักที่ความเร็วสูงระยะทางไกลๆ ระบบส่งกำลังเพลาสแตนเลสขับติดตั้งภายในเรือมีบูชทองเหลืองสำหรับยึดกับตัวเรือ ง่ายต่อการตั้งแนวให้ตรงกับ เพลาขับมอเตอร์ และมีคัปปลิ้งแบบสแตนเลสดิส เชื่อมด้วยท่อเทฟลอน ทนต่อแรงบิดสูงด้วยความเร็วสูงได้ดี ขนาดความยาวเพลาขับมีให้เลือก 2 ขนาดความยาว 930มิลลิเมตรและ 1030มิลลิเมตร ที่ใบพัดแถมให้มี 2 ใบพัดคือใบพัด 8 นิ้วและ 9 นิ้วที่มีรูเทเปอร์เหมือนกัน สลับใบไปมาได้ตามชอบ สำหรับทดลองสไตล์การขับ มีระบบออปชั่นเสริมสำหรับใช้รวมกับพลังงานโซลาร์ได้ อุปกรณ์เสริมมีชุดชาร์จไฟจากโซลาร์เซลล์ลองกดดู อุปกรณ์เสริมมีชุดชาร์จไฟจากโซลาร์เซลล์และชุดสไลด์ ยืดหดแผงโซลาร์ทำให้ซ้อนกันได้และยืดออกได้และเก็บตัวได้ มีระบบขับมอเตอร์คู่แบบ Differential Drive เพิ่มกำลัง 2 เท่าและควบคุมด้วยจอยสติ๊กแบบสติ๊กเดี่ยวหรือสติ๊กคู่ตามรูป